สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันกับช่อง Madam Ao นะจ้า มื้อนี้ไปอ่านบทความดีๆมาบทความหนึ่งค่ะพี่น้องชื่อบทความว่า Get Well Soon นะคะ Wealth ที่แปลว่าความมั่งคั่งอะค่ะพี่น้อง ไปอ่านมาแล้วอู้รู้สึกว่าอู้ชอบมาก เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะเนาะ โอเป็นคนมักฟังมักมักศึกษาเรื่องการเงินจังซี่นะคะ เพราะว่าอยากเป็นคนที่มีความมั่งคั่งเนาะ เวลาเฒ่าไปแก่ไปจังซี่ก็อยากมีเงินไว้ให้สำหรับเจ้าของเกษียณ เพราะว่าเขาบ่ได้เฮ็ดงานประจำแบบนั้นนะคะ ไปอ่านมาแล้วถึกใจหลายก็เลยอยากสิเอามาเว้าสู่ฟัง เอามาเว้าสู่พี่น้องฟังอะเนาะ เขาบอกว่าคนเฮาเนี่ยสิเก็บเงินได้มันต้องมีระเบียบวินัยแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าซั่นเขาบอกอะนะ คือบางทีน่ะ บางคนสิตั้งเป้าบอกตัวเองว่าเอออยากอยากเก็บเงินล้านเด้อยากมีเงินล้านเด้จังซี่นะมันนี่อูมันคือจังไกลนะเนาะเฮาเงินเดือนสมมุตินะสมมุติเฮาเงินเดือน สองหมื่น สามหมื่น จังซี่การที่เฮาสิมีเป้าหมายในการโอไปฮอดเงินล้านนี่ถ้าผู้ใดเฮ็ดงานประจำอย่างเดียวมันก็สิคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องไกลโตเด้เป็นเรื่องยากที่เฮาสิเก็บเงินจังซี่วิธีการที่เฮาสิพิชิตเป้าหมายเฮาได้เนี่ยคืออันดับแรกเฮามีเป้าหมายแล้วล่ะเนาะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเฮาต้องตั้งเป้าหมายให้มันแบบเหมาะเหมาะกับความเป็นจริงอะนะ สมมติเฮาเงินเดือน สามหมื่น สิเฮาสิไปตั้งเป้าว่าเอ้ยกูอยากเก็บเงินล้านได้เด้จากภายในปีสองปีสิถามว่าในความเป็นจริงอะถ้าเกิดเฮาบ่ได้มีอาชีพอื่นเฮารับเงินเดือนอย่างเดียวนะแล้วเฮาก็ใช้จ่ายปกติไปการสิไปถึงเป้าหมายล้านนึงได้เนี่ยมันก็ ค่อนข้างสิรู้สึกว่ามันไกลเด้ มันอาจจะได้แหละแต่ว่ามันอาจจะใช้ระยะเวลานานขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอันดับแรกคือลองตั้งเป้าหมายให้มันเหมาะกับความเป็นจริงเริ่มจากลองแบบเป้าเล็กๆก่อนบ่สมมติอ่ะเริ่มจากแสนนึงก่อนก็ได้ตั้งเป้าบอกตัวเองว่าอยากอยากเก็บเงินจากแสนนึง เราที่นี่พอตั้งเป้าว่าแสนนึงเรามาลองพิจารณาเบิ่งดูว่าเอ้ยเฮาสิเฮ็ดจังใดในการเอ่อแบบไปฮอดแสนนึงอะนะเพราะว่าเคยเป็นแบบนี้บ่หลายคนคือแบบเดือนเดือนนึงสมมติเดือนเนี่ยตั้งใจว่าสิเก็บเงินละสิเริ่มเก็บเงินสิสตาร์ทเก็บเงินละเออ อยู่ดีๆปั๊บอ้าวมาแล้วรถเสียรถพังบ้างละต้องเปลี่ยนยางรถต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอ่ะเดี๋ยวโทรศัพท์เสียโทรศัพท์รุ่นใหม่ออกมาอีกแล้วหมู่ชวนไปเที่ยวทะลงทะเล ซี เอฟ ชุดก็บ่ทัน สรุปแล้วสิ้นเดือนเป็นไดค่ะเงินบ่เหลือบ่ได้เก็บแล้วพอบ่ได้เก็บแล้วเอาผัดวันประกันพรุ่งไปอ่าบ่เป็นอย่างเดือนนี้ผ่านไปเดือนหน้าแต่เดือนหน้าตั้งใจสิเก็บไหมกลายเป็นแบบว่าเอาอีกแล้วเดือนหน้าก็ต้องมีเรื่องที่ต้องใช้ต้องจ่ายบ่ได้เก็บจากเทื่อค่ะ บ่พอบ่ได้เก็บจากเทื่อมันบ่ได้เริ่มจากเทื่อมันก็เลยบ่มี กำลังใจมันก็เลยเก็บบ่ได้จากเทื่อเพราะฉะนั้นนะคะอันดับแรกตั้งเป้าหมายก่อนให้มันเหมาะกับความเป็นจริงให้มันเหมาะกับสภาพที่เราเป็นอยู่ก่อนเอ่อตั้งเป้าเล็กไว้ก่อนถ้าผู้ใดบ่อยากเอาแสนเอาเป้าห้าหมื่นก่อนก็ได้ค่ะตั้งห้าหมื่นตั้งแสนปุ๊บตั้งใจว่าเราสิเก็บปั๊บสมมติว่าตั้งแสนหนึ่งสิได้แสนหนึ่งแล้วปั๊บ แล้วพอได้แสนหนึ่งปุ๊บถ้าคนบ่เคยเก็บเงินได้นี่ได้แสนหนึ่งปุ๊บมันจะรู้สึกมีฮึดเด้มีกำลังใจขึ้นมาว่าเอ้ยแสนแรกได้นี่แสนสองแสนสามมันต้องได้มันจะเกิดกำลังใจขึ้นทันทีเลยค่ะพอเรามีเงินก้อนปุ๊บเราสิเกิดความคิดว่าเอ๊ะเราสิเอาเงินเฮ็ดจังใดให้มันพัฒนากลายเป็นเงินก้อนใหญ่ขึ้นแบบนั้นนะคะข้อที่สองนะคะคือมันมีสามข้อเนาะอันเมื่อกี้ข้อที่หนึ่งก็คือว่าตั้งเป้าหมายให้มันตรงกับความเป็นจริงก่อนเนาะให้ตรงกับความเป็นจริงตรงกับเจ้าของอันดับที่สองก็คือเลือกการออมให้มันเหมาะสมกับเป้าหมายเฮาอย่างเช่นสมมุติว่าว่าตั้งเป้าว่าอยากมีเงินเก็บแสนหนึ่งหรือว่าเงินเก็บล้านหนึ่งจังซี่นะสมมุติ การจะเก็บเงินแสนหรือว่าเงินล้านสมมุติเนาะเฮาสิฝากเงินประจำเออฝากเงินในธนาคารฝากแบบบัญชีออมทรัพย์เอ้ยฝากเป็นบัญชีอ่าฝากประจำสามเดือนหกเดือนสิบสอง สิบสองเดือนปีนึงจังซี่ค่ะคือว่าการฝากเงินไว้กับธนาคารเนี่ยคือมันได้ดอกเบี้ยน้อยถูกมันบ่ค่ะดอกเบี้ยน้อยเอาตรงๆเลยก็คือว่าแทบไม่ได้อีหยังแหละเนาะฝากไว้แต่ว่ากรณีฝากเงินแบบออมทรัพย์ฝากประจำแบบเนี้ยคือมันเหมาะกับ ไว้แบบฉุกเฉินอะ คือมันสภาพมันคล่องมันถอนง่ายจังซี่ค่ะ ไว้ฉุกเฉินไว้เวลาจำเป็นที่ต้องใช้หรือแบบบางคนก็คือฝากฝากไว้ตัดค่าประกันแบบปีนึงครบเทื่อนึงบางคนเรียนต่อจ่ายค่าเทอมค่าหยังจังซี่เหมาะเหมาะแบบนั้นเพราะว่าสภาพคล่องมันสูงหรือว่าเหตุอิหยังก็ตามที่เราจำเป็นจะต้องใช้เงินแบบฉุกเฉินก็เหมาะแบบนั้นนะคะแต่ว่าผลตอบแทนคือ มันก็น้อยอย่างที่บอกอะค่ะคือผลตอบแทนน้อยมันแทบบ่ได้หยัง เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดตั้งเป้าหมายแบบเงินแสนเงินล้านโดยเฉพาะเงินล้านเนาะสิมาฝากแบบนี้นี่ บอกเลยว่ายากเนาะโดยเฉพาะถ้าเราบ่ได้มีแบบ เอ่อรายได้มาจากช่องทางอื่นนะนะเราได้จากเงินเดือนอย่างเดียวใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมองถึงการลงทุนนะคะการลงทุนเนี่ยก็คือ มันก็ต้องมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่เราจะได้เงินเข้ามากลับมาแบบมากกว่าการฝากเงินแบบแบบนี้แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าการลงทุนอีหยังก็ตามนะคะทุกสินทรัพย์นะทุกสินทรัพย์เราต้องศึกษามันก่อนว่าเราสิลงทุนเรามีความรู้กับกับสิ่งที่เราสิซื้อบ่สิ่งที่เราสิลงทุนบ่เพราะว่าถ้าเราบ่รู้บ่ลงบ่บ่รู้ในในสิ่งที่เราสิซื้อสิลงทุนอีหยังก็ตามเนี่ยนะนอกจากว่าเราอาจสิบ่ได้เงินที่แบบเป็น double เป็นเงินกลับมาแบบผลตอบแทนดีๆเราอาจสิเสียเงินต้นเราก็เป็นไปได้เพราะว่าการฝากเงินแบบแบบแรกนะเนาะฝากออมทรัพย์ฝากประจำในธนาคารเนี่ยคือมันได้ผลตอบแทนหน่อยแต่ว่าหามันก็ปลอดภัยเรื่องเงินต้นเนาะบ่ต้องกังวลว่าเงินต้นมันสิหายแบบนั้นนะคะแต่ลงทุนเนี่ยคือ ต้องทำใจไว้เลยว่าการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะคันบ่ได้มากก็เท่าตัวมันสั่นก็ อาจสิขาดทุนหรืออาจสิเงินต้นหายไปเลยแบบนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นต้องศึกษาดีๆนะคะ แล้วกับข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม ข้อที่สามก็คือการทำอย่างต่อเนื่อง คือเฮาเนี่ยต้องมีความเป็นระเบียบวินัยเฮ็ดอย่างแบบต่อเนื่อง เก็บอย่างต่อเนื่องนะคะ แบบมันอาจจะมีบ้างละแต่ละเดือนที่แบบเอ้ยมีวูบวาบทะเลทลายออกไปเนี่ยแต่ว่าให้รู้สึกตลอดเวลาว่าเฮาต้องเก็บต้องเป็นคนที่มีระเบียบวินัยนะคะเฮ็ดมันอย่างต่อเนื่องต่อเนื่อง แล้วก็ต้องยืนหยัดในเป้าหมายเจ้าของบ่ว่าเป้าหมายสิเล็กสิใหญ่ก็ตามสิเก็บห้าหมื่นสิเก็บแสนไปจนถึงสิเก็บล้านนะคะ ระเบียบวินัยในการเก็บเงินนี่สำคัญที่สุดนะคะ และโอก็เชื่อว่าถ้าทุกคนนะคะเปิดใจเปิดใจพร้อมที่สิเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ เรียนรู้วิธีการเก็บเงิน เรียนรู้ เทคนิคในการการลงทุนแน่ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าทุกมื้อนี้มันมันเปิดกว้างเนาะศึกษาได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็วางแผนทางการเงินเนี่ยให้มันเหมาะสมกับตัวเจ้าของนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันการรายได้มันก็บ่ซ้ำกัน ค่าใช้จ่ายก็บ่ซ้ำกันนะคะ การวางแผนให้มันเหมาะสมกับเจ้าของให้พอดีบ่ตึงเกินไปบ่หย่อนเกินไปนะคะ เรื่องการเงินเนาะโอก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถพัฒนาไปถึงความมั่งคั่งได้นะคะ ความมั่งคั่งมันอาจสิบ่ได้หมายถึงแบบเฮ้ยรวยแบบเวอร์วังเลย แต่ว่าเฮ็ดให้เราเป็นคนที่บ่มีปัญหาทางการเงินแล้วก็มีการวางแผนนะคะ เรื่องการใช้เงินเรื่องการไว้เกษียณไปพร้อมในโตแบบเนี้ยค่ะ เฮาก็สิสามารถเป็นคนที่มั่งคั่งได้ โดยที่เฮาอาจสิบ่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยมาแต่ก่อนจังซี้ค่ะ ซึ่งสำหรับส่วนโตของโอนะคะ ส่วนโตโอก็ใช้วิธีคล้ายๆแบบนี้คือกันค่ะ คือแต่สิ่งที่โอมีเลยคือเรื่องระเบียบวินัยเรื่องที่เฮาคิดว่าเฮาสิเก็บคือได้ปุ๊บคือเก็บก่อนนะคะ เก็บให้เจ้าของก่อนก่อนที่เฮาสิบริหารจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนะคะ คือต้องให้ให้รางวัลเจ้าของก่อนโดยการเก็บให้เจ้าของเพื่อเป้าหมายนะคะพอไปถึงเป้าหมายแล้วเฮาสิรู้สึกว่าเออเฮาภูมิใจเฮามีความรู้สึกดีกับตัวเองนะคะพอมันไปถึงเป้าหมายตรงจุดนั้นปุ๊บเฮาเชื่อมั่นว่าเฮาเฮ็ดได้แล้วเรื่องอื่นๆ หรือว่าเป้าหมาย step ต่อไปมันก็สิสามารถไปได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะกับทุกคนนะคะวัยรุ่นทุกคนหรือว่าวัยเฮ็ดงานก็แล้วแต่เนาะที่กำลังคิดว่าเอออยากวางแผนนะคะทางการเงินเจ้าของอะให้เจ้าของนี่มีความมั่งคั่งมั่นคงทางการเงินนะคะบ่ได้ร่ำรวยหยังหลายแต่ขอให้บ่เดือดร้อนนะคะ มีแผนมีหยังให้เจ้าของในในครอบครัวในอนาคตนะเนาะให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะคะแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อคนนะคะเอาเทคนิคดีๆนี่มาใส่โอเชื่อว่ามีประโยชน์กับทุกคนแน่นอนหรือว่าผู้ใดบ่อยากอ่านก็ฟังคลิปโอแล้วก็ลองเอาไปใส่เบิ่งก็ได้ค่ะเพราะว่าโอก็อ่านมาจากบทความเขาคือกันเอามาใส่เรารู้สึกว่ามีประโยชน์อีหลีนะคะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะมื้อนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย